สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจส พาโชคคนเดิมครับเมื่อนี้พศกับพาพี่พาน้องมา ขอแนวทาง พระใหม่หรือพระพี่ชายของน้องกานะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา 471 เขา3ตัวโตดครับพี่น้องครับ ส่วนงวดนี้น้องกาก็บอกว่าเพิ่นกับฝันแล้วว่าซั่นเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของพระใหม่จากน้องกาเนาะครับเดี๋ยวน้องกาสิเล่าให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่าจังไดครับเพิ่นได้แนวทางตัวใดเนาะครับ ตามพศมาครับ สวัสดีครับน้องกาครับ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงเนาะได้ข่าวว่าได้แนวทางเด็ดๆของพระใหม่มาไหม
อ๋อ ได้อยู่ครับผม ได้ของพระใหม่ก็ได้มาประมาณจัก 2 งวดแล้วครับผม ที่ว่าเข้าติดๆกัน
เข้ามาตลอดบ่สองงวดนั้น
แม่นครับผม งวดแรกก็ได้ 11 ครับ กับคนพ่อที่อยู่กาฬสินธุ์นี่ก็ได้ 411 ตรงๆเลยครับเพิ่นตีให้
ปาดโอ
ครับบัดนี้งวดที่แล้วก็ได้
้
471 ครับผม 471 3 ตัว
สามตัว 471ตี
ครับผม แต่เก่าช่วงแรกๆเพิ่นก็มีแต่ลดแต้มดอก 3 ตัวเพิ่นสิหลุดเทื่อละแต้มเทื่อละแต้ม
และสองตัวนี่
2 ตัวนี่เข้าอยู่
เข้าตีครับ
งวดนั้นก็จุดธูปได้ 13 ตัวก็ออก 11
ปาด
ครับ
โอ้งวด
ครับงวดออก 11 แม่นครับผม
11เพิ่นจุดธูปได้13ตัวตี
งวดที่แล้วก็ได้ 471 ครับ
งวดที่เราได้ 471เป็นเลขธูปเพิ่นบ่
ครับ บ่ครับเป็นเลขความฝันครับส่วนมากสิเป็นเลขความฝัน
เลขฝันเลขฝัน
แล้วก็เอาเลขธูปมาประกอบมาขอ
พระใหม่เนาะเป็นพระพี่ชายของน้องกานี่เนาะ
ครับ แม่นครับผม เริ่มแรกเพิ่นก็ว่าจะบวชบะ 15 มื้อครับ
ครับ
บัดทีนี้บวชแล้วเพิ่นก็เลยคล้ายๆว่า
เป็นแต่อยู่บ่หึ
เป็นตาอยู่ครับผม ก็เลยบ่ทันได้คิดว่าสิสึก ก็เลยว่าเอาบวชไปเรื่อยๆก่อนเพิ่นก็ว่าไป
ครับ
บัดทีนี้เพิ่นฝันต่องวด ฝันคือไอ้คล้ายๆว่าหวยออกแล้วเพิ่นก็ฝันเลยครับ
โอ้เพิ่นฝันได้ต่องวดเลยเพิ่นแม่นบ่งวดนี้
ครับ แม่นครับผมต่องวดเลยครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปนาแล้วเพิ่นไปเห็นไฟไหม้ ไฟไหม้อยู่ในคอกงัว แต่มันไหม้แต่เฟียง ไหม้แต่เฟียงข้างล่างบ่ไหม้งัว
โอ้ในฝันเพิ่นน่ะ
ครับผม แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยย่างไปอีกฝั่งหนึ่งไปเห็นงัวออกลูก
เนี่ยโอ้ความฝันเพิ่น
แม่นครับ ไปเห็นงัวออกลูกออกง่ายง่ายเพิ่นว่า เลือดก็เต็มอยู่เพิ่นว่า ก็เลยเริ่มแรกผมก็ลองตีเบิ่งก่อน ผมก็ตีได้ไอ้ 748 เพราะว่าพระยืนเบิ่งควายออกลูก
โอ้น้องกาตีได้ 748
ครับ แม่นครับผม อันนี้ก็ให้ FC ตีช่วยก็ได้ บัดทีนี้ก็เลยรอคุณพ่อกาฬสินธุ์ เพราะว่าพ่อกาฬสินธุ์นี่เพิ่นตีเข้า3ตัว2งวดแล้วนะครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยรอให้เพิ่นตีให้
โอ้เพิ่นตีความฝันของพระนี่เขามาสองงวดแล้ว
แม่นครับผม แม่นครับ3ตัว
สามตัวแตกเลย
แต่งวดนี้เพิ่นก็ว่าเบิ่งๆไว้เด้อเพิ่นว่าแนวทาง มันก็มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะ
ครับ
ครับ มันก็เพิ่นตีมาให้187 กับ 14 ครับ 187 กับ 14 แล้วก็ วันพระที่แล้วพระใหม่ก็ไปจุดธูปอยู่ในมณฑปเป็นหลวงพ่อผู้ที่ว่าเพิ่นเสียไปแล้วมรณะไปแล้ว
ครับ
ครับเป็นคล้ายๆว่าเป็นพ่อบุญธรรมของพระใหม่ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อย
ครับ
ครับเพิ่น
เพิ่นอยู่วัดวังสามหมอแม่นบ่
แม่นครับผม เพิ่นก็เลยไปจุดได้959ครับ ได้ 959บัดนี้เพิ่นก็
959
เพิ่นฝัน อยู่ ผมจำได้แต่ฝันคืนสุดท้ายล่าสุดนี่เมื่อคืนวันพระเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เพิ่นฝันว่าไอ้ เพิ่นเอาเลขตัวนี้ล่ะไปเสี่ยง ไอ้178 187เนี่ยครับสองชุดนี่ เอาไปเสี่ยงเพิ่นก็เลยอธิษฐานว่า
อ๋อ
ถ้าเลขสองชุดนี้สิเข้าให้ฝันดี ถ้ามันบ่เข้าก็อย่าให้ฝัน บัดนี้เพิ่นก็เลยฝันว่าเพิ่นไป พระธาตุพนมไปอิหยังเกาะ ไปนครพนมครับหม้องที่ว่ามีพญานาคเจ็ดเศียรนะ
ครับ
ครับเพิ่นก็ไปบูชาไปหยังนี่ล่ะ บัดนี้พญานาคก็เลยขึ้นมาคายลูกแก้วให้
อ๋อ
คายใส่มือให้พระใหม่
ในฝันมันบ่ครับ
แม่นครับผม เพิ่นก็เลยว่าโอ้มันสิบ่แม่นแล้วบ่ตัวนี้เพิ่นว่า
178นี่บ่ที่เพิ่นเสี่ยง
แม่นครับ 178
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เสี่ยง4 748แม่นบ่
บ่ครับบ่ได้เสี่ยงครับเพิ่นเสี่ยงสองชุด
โอ้ 748มันน้องกาเป็นผู้ตีให้แม่นบ่
แม่นครับผม เมื่อก่อนนี่ก็ผมก็ตีให้อิหยังก็472มันหลุดแต้มหนึ่ง
ลดแต้มหนึ่ง
<chuckles> แม่นครับ
แต่ว่าน้องกาตีให้478แต่เพิ่นเสี่ยงเอา
เพิ่นเสี่ยง18 187 178เพิ่นเสี่ยงไว้
1187แม่นบ่ 187 178
เพิ่นก็เลยฝันดีฝัน เมื่อคืนนี่ล่ะครับวันพระ
187
เพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นแล้วบ่เพิ่นก็ว่า หรือว่า FC อยากจะพิจารณาอยากตีลองเบิ่งก็ได้นะครับ
178นี่เนาะ
178
เว้าความฝันให้เพิ่นฟังอีกก็ได้ตัวน้องกา
ครับ ความฝันนะครับ
เพิ่นฝันว่าจั่งใดก็ที่พาเพิ่นฝัน
ตั้งแต่ ต่องวดเพิ่นก็ฝันเห็น ไอ้ไฟไหม้คอกงัว ครับแต่บ่ไหม้งัวเพิ่นว่างัวหลายหลายแต่บ่ไหม้
ครับ งัวหลายๆแต่ว่าไหมงัว
ไหม้แต่หญ้าไหม้แต่หญ้าอยู่ตรงพื้น
ครับ
ที่งัวยืน ไหม้แต่หญ้าไหม้แต่เฟียง ครับ เพิ่นก็เลยย่างไปฝั่งหนึ่งก็เลยไปเห็น งัวออกลูก งัวตัวนั้นก็ออกง่ายง่ายเพิ่นว่าเลขก็สิบ่เข้าง่ายๆอีกบ่เพิ่นว่างวดนี้
ครับ งัวก็ออกง่ายติ
มันก็ แม่นครับเมื่อก่อนมันก็ฝันเที่ยเดียว
อ๋อฝันเที่ยเดียวแล้วเลยติ
ครับ แม่นครับฝันเที่ยเดียวแล้วเลย ครับ บัดนี้ก็อีกฝันหนึ่งผมก็เลยจำบ่ได้
แล้วน้องกาตีให้เพิ่นน้องกาตีให้เพิ่นเป็น
<chuckles> นี่มาจำ แม่น ตีให้
748เนาะ
748ครับผม
อัน1187นี่ผู้ใดตีเพิ่น
187นี่คือคุณพ่ออยู่กาฬสินธุ์ครับผม
พ่ออยู่กาฬสินธุ์ตีให้เพิ่น
แม่นครับผมเพิ่นตีให้เพราะว่าเพิ่นตีให้มาเข้า3ตัว2งวดแล้ว ครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยตีให้
14 ก็ตีมาจากความฝันบ่ 14
18 แม่นครับ 14ก็งัว ออกลูก
อ๋อ
งัวใหญ่งัวน้อยดอกเพิ่นตีให้
ครับครับเพิ่นตีเด็กน้อยน้องงัวน้อย
ครับ แม่นครับ
เพิ่นงัวน้อยเป็นหนึ่งโอ้เลขธูปบ่ตัวหนึ่ง
แม่นครับ เลขธูปเพิ่นไปขอ งวดก่อนนี่ก็ได้ 9 เอ๊ย ได้ 090
เลขธูปนี่มันพระใหม่เพิ่นขออันบ่ครับ
แม่นครับ พระใหม่ขอ ผมก็เลยว่าได้โทรคุยกันอยู่ว่า 90 มันบ่มาเดะ เฮ็ดจั่งใดดี มันก็เลยโทรศัพท์เพิ่นแตกก่อน งวดก่อน
อ๋อ
โทรศัพท์แตกก่อนหวยออกมื้อหนึ่ง ก็แตกพอดีพอดี
แล้วเลขก็แตกพอดี
เลขก็แตก เบอร์โทรก็ 713 ครับ
อ๋อ
เสีย เพิ่นว่าบ่ได้โทรมาบอก คันโทรมาบอกก็เลยสิถูก
เบอร์โทรก็เข้า
ครับ เบอร์โทรก็
แต่ว่างวดนี้นี่เพิ่นมักตัวมักนี่เพิ่นมักตัวใดเนาะนี่
เพิ่นมักนี่ครับ สองชุดนี้ครับ
เพิ่นมัก
ครับ 187 187 กับ 14
187 กับ 14เท่านี้เนาะ
ครับ เพราะว่าเพิ่นฝัน เพิ่นเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันนะครับ ฝันว่าได้ลูกแก้ว พญานาคเพิ่นขึ้นมาเจ็ดเศียรมาคายลูกแก้วใส่มือให้
เพิ่น ป๊าดเพิ่นก็ฝันดีคักเนาะ
ครับ เพิ่นก็เลยโอ้
พญานาคเจ็ดเศียร
สิบ่แม่นแล้วบ่นะ
พญานาคก็เจ็ดอยู่แล้ว
ครับ คายลูกแก้วให้ใส่มือนะ เอาให้เพิ่น ให้ FC เพิ่นพิจารณาเอา
เอาให้ตีเอาเนาะ
ตีเอา ครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ถ้ามักถ้าชอบก็จังนำไปลงทุน
ครับ
ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะน้องกาเนาะ
ครับผม
พี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมไปพินิจพิจารณาให้ดีๆให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับเอาก็ขอบคุณน้องกาหลายๆเด้อสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับผม